สวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โดนกักตัวกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย มีผลกระทบอะไรอะไรกับชีวิตประจำวันบ้างคะณตอนนี้เนาะ ก็ เรื่องของโรคระบาด มันก็มีผลกระทบกับทุกคนแน่นอนนะคะ แต่ว่าการกักตัวอยู่บ้าน บางครั้งถ้ามีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเรา ถือว่าโชคดีมากเลยนะ วันนี้พี่ซิมก็ อยากจะมาแนะนำธุรกิจ ดีๆให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ เป็นธุรกิจ ออนไลน์ทำงานผ่านมือถือ เล่นเฟซเล่นไลน์เป็นก็สามารถทำ ธุรกิจนี้ได้ และธุรกิจนี้สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานเราได้ เป็นมรดกให้ลูกหลานเราได้อีกด้วยนะคะ ถามว่าธุรกิจนี้มันคืออะไรนะคะ ธุรกิจนี้ก็คือแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศทั่วโลกก็ถือว่า เป็นธุรกิจที่มั่นคง เนาะ ทีนี้อ่ะ ธุรกิจเนี้ย ทำเกี่ยวกับอะไร ธุรกิจของเราก็ทำเกี่ยวกับนวัตกรรมสุขภาพและความงาม ระดับ ดี เอ็น เอ เลยเชียวนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่มีใครหรอกที่จะอยากแก่ เนาะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม คือ นวัตกรรมสเต็มเซลล์ growth factor ที่สามารถ ย้อนวัยนะคะ ย้อนวัยนะคะ ไม่ใช่ชะลอวัย สามารถย้อนวัยได้ คือกินใช้แล้วมีรายได้ แล้วมีรายได้ยังไงล่ะคะ มีรายได้ก็คือเมื่อเรากินใช้สินค้าแล้ว เราก็มีรายได้เกิดขึ้น เข้าทางเว็บไซต์ของเรานะคะ บริษัทก็จะมีเว็บไซต์ให้ มีประกันให้นะคะ มีประกันชีวิต หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ รายได้ทั้งหมดก็ จะมีตั้งหกช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางที่หนึ่งเหรอ ก็คือการขาย แล้วถ้าไม่ชอบขายล่ะ ถ้าไม่ชอบขาย คุณก็สามารถขยายแฟรนไชส์ได้นะคะ แล้วทำไม่เป็น เออ แล้วทำไม่เป็นเราทำไง ถ้าใครที่บอกว่าทำไม่เป็น ให้ทักเข้ามาเลยค่ะ พี่ซิมยินดี สอนเสมือนจับมือทำเลยทีเดียวนะคะ เราจะมีห้องเรียนออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอแค่คุณมีใจ อยากได้ อยากรวย อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าคุณเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณมีความประสงค์อย่างนั้น คุณมาถูกทางแล้วค่ะ ขอให้คุณทักกันเข้ามานะคะ ยินดีสอนค่ะ